โฮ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  ยี่สิบห้าธันวาคมปีสองพันสองเวลาตีหนึ่ง ฉันกลับมาแล้วฉันกลับมาแล้วมันเร็วไปสำหรับเรื่องนี้นะโซอี้อะไรวะ อ๋อก็คือ โซอี้มันขึ้นมานี่เหรอเตรียมวันคริสต์มาสอะเหรอที่เขาบอกว่าต้องตื่นมาเพื่อเตรียมคุกกี้กับนมอะไรก็ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้เรื่องว่ะทำไมเวลาเดินมันต้องมีเสียงนี่วะไม่มีโน้ตด้วยมามาอ้าวเราเป็นแม่เหรอฉันมาแล้วฉันมาแล้ว I'm coming อ๋อแปลว่าลูกมาเคาะประตูดิตอนแรกเออนี่ว่าผมนึกว่าตัวเราอะเพิ่งกลับบ้านมาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไงสวัสดีครับแม่สวัสดีเราเป็นลูกสาวหรือโซอี้น่าจะเป็นผู้หญิงไหมสวัสดีค่ะแม่ซานต้ามาที่บ้านเราแล้ว และและหนูก็เห็นเขาด้วยเขาจะพาไปเที่ยวล่ะเขาจะพาไปเที่ยวที่ดีๆซานต้าอยากได้ของขวัญตอนที่เขากลับมานี่คือรายการสิ่งที่เขาอยากได้ เอ้ยมา Santy นี่หว่าไม่ใช่ซานต้า <laughs> อ่านซานต้านะมา Santy ครับขออภัย Santy บอก Santy บอกว่าถ้าแม่แจ้งตำรวจแล้วก็ เขาจะขังฉันไว้ตลอดไปฉันดีใจมากที่ได้อยู่กับ Santy อย่ากังวลนะแม่ฉันจะกลับมาในวันพรุ่งนี้ ด้วยรักจากโซอี้ปอลอ Santy คอยดูอยู่ตลอดอ้าว Santy ว่ามีคนอยู่ข้างนี้นี่มันอะไรกันโซอี้นี่มันอะไรอ่ะจากใครอ่ะ โซอี้ ฉันคิดว่าฉันควรจะต้องตามที่ที่โน้ตนี้บอกโอเคมันบอกให้ไปครับ หุ้ยเนี่ยมันต้องทำตามที่โน้ตนี้บอกก็คือคุกกี้กับอะไรวะเนี่ยนมอุ่นขนมลูกกวาดกระดิ่งถุงเท้าโอเคโอ้โหทำไมมันมืดอย่างนี้วะอุ้ยแต่บ้านโคตรไกลใครออกแบบบ้านวะเนี่ย โซอี้ room โอเคครับนี่ไงมีอะไรเนี่ย โซอี้ฉันกำลังจะกลับบ้านตอนที่ Santy พบกับฉันเขาถามว่าบ้านฉันอยู่ที่ไหนเพื่อที่เขาจะได้มอบของขวัญทั้งหมดให้กับฉันได้ฉันบอกเขาว่าฉันตื่นเต้นมากเลยโอ้เพราะมันพาพามาบ้านไอ้ลูกสาวคนนี้นี่ ต้องตีให้ตายโอ้เต็มเลยเนี่ยก็จะมากินโน้ตมันเขียนวันที่เท่าไหร่นะแป๊บนึงผมขอไปดูก่อนดิว่าโน้ตอันไหนมันมาก่อนอันนี้คือยี่สิบเอ็ดธันวาวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ ดีอ่านอยู่คริสต์มาสใกล้จะมาถึงแล้วฉันตื่นเต้นมากสำหรับของขวัญที่แม่และ Santy จะมอบให้ฉันฉันหวังว่าคุณพ่อจะกลับมาจากร้านพร้อมกับคริสต์มาสและมอบของขวัญให้กับฉันด้วยนะ อ๋อคือพ่อไปทำงานอยู่ยังไม่กลับ ก็อยากให้พ่อกลับมาด้วยเดี๋ยวแม่ก็อยากให้พ่อกลับมาเหมือนกันนะ <laughs> แม่จะตายแล้วนี่หนึ่งธันวาโอ้ผมอ่านไม่เรียงกันเลยอ่านยังไงวะเนี่ยงง <laughs> วันนี้ฉันกำลังจะกลับบ้านแล้วพบกับ Santy ตัวจริงฉันส่งคำทักทายให้กับเขาแล้วบอกเขาว่าฉันเป็นเด็กดีเขาจะให้ของขวัญกับฉันด้วยล่ะนี่คือซานต้าตัวจริง Santy ตัวจริงเปิดไหมโอ้โหเปิดเก๊ะได้หมดเลยวะนี่อะไรเนี่ยถุงเท้าเนี่ยเฮ้ยโอ้โหมีโน้ตอีกโอ้ย โคตรเยอะเลยโน้ตมาถึงก็อ่านอ่านรัวๆโอ้ยฉันจะบ้าวะ ฉันเจอ Santy อีกแล้วในวันนี้ตอนไปเล่นข้างนอก เขามอบหนอนเหรอ เขามอบหนอนให้กับฉันสองตัวตัวเล็กๆ แต่ว่าความหนอนนั้นมันดูไม่ปกติเลยอะแม่ มันไม่ขยับเลย อ๋อ หนอนปลอมไง เออ ไอ้นี่แปลกๆ หาแปลกๆไอ้ลูกโง่ โอ้ โอ้ย วันนี้ฉันเจอกับหนอนด้วยล่ะ หนอน S คูเจอสคูสคูในที่นี้คืออะไรวะ S K เออ S K O L หรือว่ามันเขียนผิดวะลูก วันนี้ฉันเจอหนอนที่โรงเรียนด้วย ฉันหยิบมันขึ้นมาแล้วมันเปียกและนุ่มนิ่มมาก พ่อเคยบอกว่าหนอนไม่น่ารังเกียจและพวกมันก็เป็นมิตรด้วย โอ้โห หยิบหนอนมาเล่น และหนอนตัวโอ้โหเบลเลอร์เทอร์เลย หนอน ไหนไปดิ เจ๊ตัวเองมีเปล่า โอเคไม่มีครับ เดินต่อ อย่าไปกลัว วิ่งได้ไหม ไม่ได้วะ มันบอกให้เตรียมถุงเท้ากระดิ่ง โอ้ย เปิดไฟไหมอะ เออ เปิดไฟเถอะ มืดเกินว่ะ รับไม่ได้ รับไม่ได้ โอ้โห ห้องขี้ นี่อะไรเนี่ย อุ้ยมียาด้วยเหรอ แป๊บหนึ่ง อะไรอีกวะเนี่ย นี่ โอ้โห นี่มันยาฆ่าหนูนี่หว่า ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรวะ ยาเบื่อหนู เออ เดี๋ยวมันผมต้องเก็บมันไว้ไหนเนี่ย เปิดไฟดิ เออ สว่างสว่างหน่อย มันบอกให้เตรียมถุงเท้าเหรอ ถุงเท้าก็ต้องตรงไอ้นี่ไหม อะไรวะ ถึง Santy จากแม่ เออ ถุงเท้านี่ผมต้องไปวางไหนอะ ผมไม่รู้อ่ะ มันก็ต้องมีปล่องไฟสิวะ อืม มีคนเข้าบ้านมาแล้ว มีคนเข้าบ้านจ้ะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ฉันว่าฉันแน่ใจแล้วนะว่าฉันล็อกประตูไว้แล้วอ่ะ บางคนพังมันเข้ามา พระเจ้าซุย เอาแล้ว นี่ไง โดนแล้วไง อุ้ย ไอ้ ไอ้อ้วน อุ้ย ผมตกตัว ตกใจกับไอ้ผีอ้วนเหรอเนี่ย เนี่ยมันให้ของขวัญมาแล้วเนี่ย แต่ผมต้องเอาไอ้นี่ไว้ไหน นี่อะไร มีหนังสือพิมพ์ด้วย ไม่มีอะไรเลย โอ้ ผมไม่รู้ว่ามันให้เอาไว้ไหนไง อ๋อ นี่ไง มันต้องเอาใส่กล่องไอเทมครับ โอเค โอเค ใส่กล่องไอเทมไว้ ตกใจหมด แล้วมันจะขึ้นเตือนอะไรตั้งหนาวะ มันเตรียมอะไรอีกมั่ง กระดิ่งถุงเท้าเราได้แล้ว แล้วก็ขนมได้แล้ว ก็เหลือแค่นมอุ่นๆกับคุกกี้ คุกกี้นี่ต้องไปใส่ชามก่อนปะ ผมว่าน่าจะต้องใส่ชามก่อนนะ เพราะมันมีชามอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะ เออ ไปเอาชามมาก่อน หยิบชามมาหน่อย เดี๋ยวไม่ปิดประตูวะ แล้วทำไมไม่เอาชามเข้าไปทำข้างใน ทำไมต้องถือมาใส่ด้วย หึ ถามหน่อยสิ อะไรวะ ฮะ โอ้ย คุณแม่ แล้วเสียงเดินก็โอ้ เจริญ ตึก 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 อ่ะ ใส่แล้ว อ่ะ ทิ้ง ทิ้งเลย ไม่ได้ใช้แล้ว มันมีเวลาบอกมาเนี่ย มันบอกว่าให้ทำตามและห้ามแจ้งตำรวจด้วย มันเป็นคนหรือเปล่าดีกว่า หรือว่ามันเป็นบิ๊กฟุต ไอเป็นบิ๊กฟุตนะ นี่ต้อง โอ้โห ทำคุกกี้ โอ้ มาทำคุกกี้แล้วก็เอานมด้วย กินนมก่อนนอนทำให้นอนหลับดีนะครับท่านผู้ชม แล้วโยนไปเนี่ยแหละ แม่ขี้เกียจทำงานลูก แม่จะทำไว้อย่างเงี้ยแหละปล่อยไว้ ให้เป็นหน้าที่พ่อ เพราะสมัยนี้นี่ พ่อผู้ชายต้องทำงานบ้าน อ่าใส่ไป คุกกี้เสร็จแล้วจ้า คุกกี้เสร็จนั้นอร่อย โอ้โห คุกกี้ เหมือนไอ้นี่เลย <laughs> เหมือนอะไรวะ อุ้ย โอเค เหลืออีกสองเอ้ย ของมันหายไปเนี่ย เอ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ เหลืออะไรอีกวะ ก็ครบแล้ว โอเค ครบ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  นี่นมอุ่น เรียบร้อยครับ เอาไป น่าจะหมดแล้วมั้ง แล้วยาเบื่อหนูนี่อะไรวะ ผมอยากรู้ว่าคือยาเบื่อหนูนี่คืออะไร ฉันเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ขอให้เธอโอเคนะโซอี้ ขอให้ลูกโอเค ลูกต้องไม่เป็นไรนะโซอี้ ยี่สิบห้าธันวาปีสองพันสอง เวลาตีสามผ่านมาแล้วสองชั่วโมง โซอี้ นั่นลูกเหรอ อุ้ย ใช่หรือเปล่านะ เฮ้ย ปุ๊บ เฮ้ย อะไรอะ อะไรวะ เฮ้ย เอ้า อย่าบอก เมื่อกี้ใครวะ หัวโซอี้เหรอ อือหือ โซอี้ตาย นี่มีหลาย ending ด้วย อย่าบอกว่ามีหลาย ending นะ อ๋อ สรุปคือมันโดนหลอกว่าแบบ แล้วทำไมเซอร์ไพรส์แบบตกใจเป็นของขวัญตกใจไง เออ ตกใจจริง <laughs> ตกใจจริงก็คือ เหมือนแบบ Santy พาไปเที่ยว บาบา แล้วก็โดนหลอกว่า เดี๋ยวจะให้เซอร์ไพรส์นะ อะไรประมาณนั้น แบบเซอร์ไพรส์ออกมาจากกล่องไง เคยเห็นพวกคลิปตามไอ้นี่ปะ เออ อย่างนั้นแหละ แต่สุดท้ายก็จะเซอร์ไพรส์จริง แม่ร้องจริงเลย เหลือแต่หัว เฮ้ยเดี๋ยวดิ มันให้ยาเบื่อหนูใช่ไหม หรือว่ามันต้องเอาไปใส่อะไรสักอย่างวะ ใส่ในนี่ปะ คุกกี้ หรือว่าในนมวะ ใส่สักอย่างไหม เออ เพราะว่ามันมียาเบื่อหนูใช่ไหมล่ะ ก็น่าจะต้องอย่างนั้นนะผมว่านะ เนี่ยชาม น่าเดินไปสักไกลเลย เฮ้ยทำไมรอบนี้มันชามมันอยู่ตรงนี้วะ รอบนี้ชามอยู่ตรงนี้เฉย หรือว่ามันแรนดอม ผมว่ามันน่าจะแรนดอมนะ เออจริงด้วย อืม นี่ใส่ยาเบื่อหนูแหละ ใส่ในน้ำก็ได้วะ <laughs> ไม่ใส่ในนี้ก็ได้ ใส่ในน้ำก็ได้ครับ ใส่ในนมไง อ่า โดนหลอกแน่ ไอ้ Santy โง่ <laughs> แบบว่าลูกสาวแม่ต้องโดนแน่ อืม การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมครับ เท่าเทียมยังไงวะ <laughs> ดูยังไงก็ไม่เท่าเทียมนะ ดูกระทำอยู่ฝ่ายเดียว แต่มันไม่รู้ไง คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดครับ ผมอาจจะมองเป็นไอ้นี่ก็ได้ แต่ท่านผู้ชมไม่ควรทำตามนะครับ อย่าทำตามนะครับท่านผู้ชม อันตรายมาก ไปวาง ไม่ต้องเก็บในตู้เย็น อุ่น เฮ้ย แต่ถ้าอุ่นนี่สรรพคุณมันจะลดลงว่าวะ สรรพคุณจะลดลงไหม ในเมื่อเราไปอุ่นน่ะ อ่า เรียบร้อยครับ น่าจะรอดมั้ง รอดปะ หรือว่าเราต้องใส่ให้หมดเลยวะ ถ้าเป็นของขวัญก็เรียบร้อยครับ ถ้าเป็นเหมือนเดิมเนี่ยตีสามแล้วผ่านมาสองชั่วโมง นายดูหน่อยสิลูก ลูกยังโอเคอยู่ป่ะจ๊ะ ลูกแม่ ฮัลโหล ลูก อ้าว ว่าไงเจ้า ทำไมโซ โซอี้หน้าลูกหลอนกว่า Santy อีกแล้วเนี่ย โซอี้ โอ้ที่รัก สวัสดีแม่ ขอบคุณนะ ขอบคุณพระเจ้า ที่ลูกปลอดภัย ฉันคิดว่า แม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องไม่ดีกับลูกซะแล้ว หนูบอกแล้วไงว่าหนูโอเคแม่ Santy อ่ะ คอยดูแลหนูตลอด เขาบอกเขาจะให้ของขวัญด้วย เขารักมัน เขาชอบของขวัญ โอ้ ที่รักโซอี้ ต่อไปนะ อย่าตามคนแปลกหน้าเด็ดขาด ให้หนีมาทันที ให้เข้าบ้านทันที เพราะว่าพวกเขาพังบ้านของเราไงล่ะ เดี๋ยวแปลมั่วเลย <laughs> โอเคแม่ หนูขอโทษนะ แต่ลูก โอเค โอเคที่รัก โอเค แม่ดีใจที่ลูกปลอดภัย ขอแค่ลูกปลอดภัยก็ยังดี แม่ หืม เมื่อไหร่ Santy จะตื่น ก็ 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 Santy ไม่ตื่นแล้วไง อืมหืม Santy เรียบร้อยเลย โอ้ Santy ลูกแม่ <laughs> ถือว่าจบดีว่ะ เป็นไง Santy สุขสันต์วันคริสต์มาส แต่จริงๆก็เหลืออีกหลายวันแหละ ลงพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้วันอะไรวะ พรุ่งนี้วันพฤหัส